ทางลูกทางด้านนั้นเขาเก่งไหมล่ะ กันจอมพลังดูที่ เขาสู้อยู่ชายแดนนู่น ซื้อรถนี่ อะไรล่ะ รถที่บอกว่าเป็นรถที่บอกว่าสามารถที่จะขนอาวุธขนอะไรได้อย่างดีอยู่ชายแดนนู่น ดูที่มาดามรถถังดูที่ช่วยกันดูที่ เราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะ ทำไมเราจึงมีจิตใจรักประเทศชาติบ้านเมือง กันจอมพลังเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง บุ๋มปนัดดาเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเขาก็สู้อยู่งั้น หลวงปู่ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งในประเทศชาติไทย จะให้หลวงปู่ถอยหลวงปู่ไม่ถอย ยิ่งประเทศชาติกำลัง หน้าสิวหน้าขวานอยู่อย่างนี้ ออกรบด้วยกันดีกว่า พระไม่สามารถที่จะจับปืนผ่าหน้าไม้เตะรบด้วยกำลังใจพอเข้าใจไหมพงเพชรเสาวงศ์ มีอะไรที่จะช่วยทหารได้ สละเป็นสละตายด้วยกันหลวงปู่ทำทันที เรื่องธรรมะหลวงปู่พอแล้วไงพวงเพชรเสาวงศ์หลวงปู่ไม่เกิดอีกพระอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานหลวงปู่ก็ไม่ไป โสดาสกิทาคาอนาคาหลวงปู่ก็ไม่เป็นหลวงปู่ไม่เกิดอีก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายหลวงปู่ต้องทำดีที่สุดเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับสังคมให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับศาสนาและสถาบัน ใครจะว่าหลวงปู่บ้าหลวงปู่บ้องหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่าย มันกระเทือนใจนะพวงเพชรเสาวงศ์ ไม่มีใครที่อยากเป็นฮีโร่ขาขาดแขนขาดจากลูกจากเมียจากพ่อจากแม่หรอก หลวงพ่อจะถามว่าเขาเอาอะไรทำมันสมองเขานะ หลวงปู่ไม่ได้ว่าใครนะ หลวงปู่พูดด้วยความกระเทือนใจเท่านั้น นี่พวงเพชรเสาวงศ์ กราบเรียนหลวงปู่ครับจ่าสิบเอกอุทิศเสาวงศ์ได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับ ลูกขอพรจากองค์หลวงปู่อวยพรให้เหล่าทหารทุกนายปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยครับ กราบสาธุครับ ถ้าหลวงปู่มีเวลาหลวงปู่ก็จะไปทันทีนะ ไปเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลาน ถ้ามีจตุปัจจัยที่ลูกรวมพลังกันได้พ่อก็ไป พ่อจึงตั้งโครงการใหญ่ขึ้นมานี่แหละ ถือว่าโครงการใหญ่นะเพื่อประเทศชาติ นี่โครงการหลวงปู่ตั้งชื่อลูกก็รวมกันตั้งโครงการ นี่โครงการ สดุดีทหารกล้าทุกนายส่งธารน้ำใจสู่ชายแดน ขอให้พวงเพชรเสาวงศ์ทราบด้วย หลวงปู่มีอะไรก็จะเข้าไปช่วยเท่าที่หลวงปู่ช่วยได้ มีเทศกาลเข้าพรรษาอยู่ อีกไม่กี่เดือนก็จะออกพรรษาแล้ว อันนี้ก็เดือนนี้เนี่ยออกพรรษาก็เดือนตุลาวันที่แปดตุลานี่มัน เดี๋ยวนี้ก็สิงหานี่ แล้วก็กันยาตุลานะแค่นั้น แต่ถ้าเกิดเหตุ ยุ่งเหยิงวุ่นวายในชายแดน ถ้าหลวงปู่พอที่จะมี บุญ ที่จะไปช่วยชายแดนได้ช่วยทหารได้หลวงปู่ก็ไปทันทีนะเพื่อเป็นเสาวง ห่วงประเทศชาติขนาดนั้น ห่วงทหารขนาดนั้น วันนั้นไปหลายจุด ทั้งกองทัพไทยทั้งตชด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกกับหลาน เราเป็นพระนี่แหละ แต่เราแสดงให้เห็น ว่าเราก็รักชาติเหมือนกัน เนี่ย ทหาร เขาก็ยังรักประเทศชาติถ้าผมไม่รักประเทศชาติ เขาทั้งกราบทั้งไหว้ ผมอายน่ะ เห็นไหมล่ะ โอ้ยเราก็สาธุกับองค์ท่านเลยนะ ทำกับข้าวเห็นวิสัยพระไหมล่ะ วางไว้ก่อนเมื่อประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ต้องช่วยกัน ทหารก็มีเท่านั้น แต่คนหาเรื่องทหารเยอะนั่นเห็นไหมล่ะ หลวงปู่ไม่เป็นเหมือนหมู่นะลูกนะ ขอให้พวงเพชรสาววงชาติด้วย นี่แหละโครงการสดุดีทหารกล้าทุกนายส่งธารน้ำใจสู่ชายแดนหลวงปู่ตั้งขึ้นวันนี้ช่วงบ่าย เสร็จสับเรียบร้อยเมื่อ สิบสามนาฬิกากว่าๆนี่แหละ อืมมาเลยบอกลูกบอกหลานทุกคนให้เตรียมพร้อมโครงการนี้ถ้าใครจะมาร่วมโครงการก็เข้ามาลูก มีสิ่งของอะไรก็เอารวมกัน มีจตุปัจจัยมีสิ่งของที่จะช่วยทหารได้มีอิฐหินปูนทรายมีอะไรก็เตรียมพร้อมลูกเนี่ย รวมพลังกันลูกเนี่ย รวมพลังด้วยความรักชาติศาสนาสถาบัน แสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของคนไทย ทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาคนในชาติทุกคนต้องรวมพลังกันจริงๆ ให้เห็นว่านี่คือชาติไทย ไม่มีชาติใดที่จะเลิศที่จะประเสริฐที่จะมีความสุขเท่ากับประเทศไทย ไอ้พวกขายชาติก็ขายไป แต่เราไม่ได้ชั่วแบบนั้น ความชั่วจะต้องลง จัดการกับเขาวันใดวันหนึ่ง คอยดูไปลูก จะประมาทประมาทไปเลยลูกเนี่ย ผลสุดท้ายก็แค่ตาย จะตายกับคุณงามความดีหรือจะตายกับความชั่วอภิจารณาเอานะลูกนะ ไม่จะคิดว่าอยากจะเป็นฮีโร่ แต่คิดว่านี่คือประเทศไทยนะลูกนะ ชาติศาสนาสถาบันจะต้องคงอยู่อย่างนี้ ถ้าเราไม่ช่วยกันก็จะช่วยกันนะหรือพวงเพชรเสาวงว่าไง หลวงปู่แผ่เมตตาให้ตลอดไม่ใช่ว่าเช้าไม่ใช่ว่าเย็นตลอดเวลา เหมือนกับใจอยู่นู่น ขนาดนอนหลับฝันก็ยังอยู่ชายแดนนู่นละพวงเพชรเสาวง